ช่วงตามดูผู้แทนเขตห้าสงขลาพรรคประชาธิปัตย์นายกชายสสเดชอิศขาวทอง
ตามดูผู้แทนนายกชายสสเดชอิศขาวทองสสสงขลารองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ภาคใต้ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานายกชายสสเดชอิศขาวทองได้เป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ร่วมกับสสน้ำหอมสุภาพรกำเนิดผลสสสงขลาเขตหกพรรคประชาธิปัตย์ร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อสมทบทุนซื้อที่ดินสร้างวัด ณ ที่พักสงฆ์เกาะน้ำรอบเทพวนารามหมู่ที่หกตำบลบางเหรียงอำเภอควนเนียงจังหวัดสงขลา ที่พักสงฆ์เกาะน้ำรอบตั้งอยู่บนหมู่บ้านเล็กๆของตำบลบางเหรียงอำเภอควนเนียงจังหวัดสงขลามีลักษณะพื้นที่เป็นเกาะ ในอดีตเลยมีชื่อว่าเกาะน้ำรอบแต่ว่าในปัจจุบันมีการทำสะพานเชื่อมต่อกับแผ่นดินปกติจึงทำให้เกาะน้ำรอบสามารถที่จะเดินทางไปได้อย่างสะดวกในปัจจุบัน ประชาชนบนเกาะน้ำรอบมีอยู่ประมาณห้าสิบครัวเรือนอาชีพหลักคือการทำเกษตรปลูกผัก หมู่บ้านเกาะน้ำรอบจัดได้ว่าเป็นพื้นที่หนึ่งที่ปลูกผักมากที่สุดในจังหวัดสงขลาตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลบางเหรียงอำเภอควนเนียงด้วยลักษณะน้ำที่เป็นสามน้ำเลยทำให้ผักบนเกาะน้ำรอบได้รับการยอมรับไปทั่ว การทอดผ้าป่าในครั้งนี้ที่มีนายกชายเป็นประธานเป็นการระดมทุนเพื่อจัดซื้อที่ดินสร้างวัด โดยเปลี่ยนจากสำนักสงฆ์เป็นวัดเกาะน้ำรอบต่อไปในอนาคตเพื่อสืบทอดต่อพระพุทธศาสนาเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ตามดูผู้แทนนายกชายสสเดชอิศขาวทอง
เล่าเรื่องเมืองใต้